อโหสิกรรม ธรรมของกัลยาณมิตร ด้วยชะตากรรมเก่า จะจงใจก็ดี ไม่จงใจก็ดี พูดเล่นไปก็ดี ไม่เจตนาก็ดี บางครั้งก็อาจไปกระทบกับใจของเธอจนได้ จะด้วยความประมาทก็ดี คิดน้อยไปก็ดี พลาดพลั้งไปก็ดี แด่เธอผู้มีหัวใจในธรรมแห่งกัลยาณมิตร ขอได้โปรด อโหสิกรรม เธอผู้เป็นกัลยาณมิตร ผู้เป็นแสงประทีป แสงธรรม เธอผู้มีเมตตา เธอผู้มีความบริสุทธิ์ใจ เธอผู้มีแต่การให้อภัยกันซ้ำๆ โดยไม่ถือโทษโกรธเคืองกันนานๆ เธอจึงเป็นกัลยาณมิตรที่น่ารัก ที่เป็นคุรุอันน่าเคารพ ที่น่ายกย่องสรรเสริญขอบคุณ ที่เป็นผู้พูดพร้อมด้วยเหตุผล ที่รู้จักอดทนต่อทุกๆถ้อยคำ ที่พูดเรื่องลึกล้ำให้เกิดความบันเทิงธรรม ที่ไม่ชักนำไปในทางที่ผิด ที่ติดตาย ขอขอบคุณกัลยาณมิตรทั้งหลาย ที่พวกเราต่างก็มามอบสัมมาทิฏฐิให้กันและกัน เพื่อนำพาเพื่อนพ้องน้องพี่ของพวกเราทั้งหลาย ได้พ้นทุกข์ถึงซึ่งธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันเทอญ โดยอาจารย์ชัชวาล เพ็งวัฒนะ